โอเคมาดูโปรแกรม spss นะครับโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติเนาะ มาที่ Start เนี่ยโปรแกรมเธอเลื่อนหาดู ของครูเพิ่งติดตั้งเมื่อวานนี้บางคนของรุ่นพี่เนี่ยครูจะดึงมาไว้ที่ taskbar ข้างล่าง ดูรูปร่างหน้าตาประมาณนี้คำว่า spss หรือที่เมนูตรงนี้ก็ได้คลิกเข้าไป นะ นี่ปิดลง ในนี้มันจะมี 2 แท็บตัวนี้นะครับ2แท็บ Data View กับ Variable View Variable View คือค่าตัวแปรที่เราจะต้องใส่ เข้าไปตามแบบสอบถาม ของเรา เราก็ไปเปิดแบบสอบถามมาแล้วก็มาคีย์ตรงนี้อย่างเช่น แบบสอบถามเราถามเขาว่า เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็เป็นเพศอันนี้ก็ใส่ไปเพศ นะ แล้วมาเลือกค่ารายละเอียดเป็นหญิง1เป็นชาย2เป็นหญิงนะครับ กรอกข้อมูลตรงนี้ไปให้ครบ ของเธอแต่ของครูจะให้ยกตัวอย่างลองวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นก่อน กรอกไม่ครบก็ได้ถ้าแบบสอบถามใครไม่เยอะไม่ยาวนะ แต่ว่าที่จะใช้จริงเธอต้องกรอกให้ครบเพื่อ นำไปวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจะเอาไปใส่ในบทที่4มันจะสรุปให้เรานะครับ โอเคทีนี้ไปดูตัวอย่างของเพื่อน ที่เขากรอกแล้ว ที่เขาสอบแล้วเนาะ สอบปฏิบัติ spss ลองดูของศิริลักษณ์ มาดูมันมี2แท็บนะครับแท็บ Variable View ดูตัวนี้ อันนี้เขาใช้ภาษาอังกฤษแทนตัวแปรใช่ไหมครับ นะ sex เนี่ย มาดูค่าเวลาตั้งค่า value ในตรงนี้ปุ๊บ1ให้เป็นชาย2ให้เป็นหญิง1เป็นชาย2เป็นหญิง ก็คือตรงนี้เวลาไปเขาแบบสอบถามเราได้มาเนี่ย เซ็กตรงนี้1เป็นชายและเป็นหญิงครับ1เป็นชายใช่ไหม2นี่เป็นหญิงคนตอบคนที่2เนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลลักษณะอย่างนี้เป็นเหมือน Excel นะครับเป็นเหมือน Excel ตอนนี้เบื้องต้นให้เธอไปนำแบบสอบถามเธอมากรอก ใส่ค่าตัวแปรเป็น ภาษาอังกฤษคุณแนะนำภาษาอังกฤษหรือจะเป็น A1 A2 A3 แล้วแต่เธอจะต้อง ดูเองว่าแบบสอบถามเธอตัวนั้นมัน ที่เป็นยาวๆนะที่ถามในแบบสอบถาม Google Form นะครับถามว่าอะไร เธออาจจะใส่รหัสย่อแล้วเธอต้องจำรู้เองแต่ในนี้ถ้าจำไม่ได้เห็นไหมครับเราสามารถใส่ label ไว้ได้ตรงนี้เห็นไหม1ภาษาอังกฤษภาษาไทยคือ เซ็กคือเพศอย่างเงี้ยก็ใส่ไปอย่างนี้ พอในตารางมันก็จะเอาชื่อภาษาไทยใน label เนี่ยไปโชว์ในหัวตารางว่าเพศ เป็นชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่นะครับ โอเคตอนนี้กรอกก่อนต้องกรอกข้อมูลก่อนนะเวลาวิเคราะห์ข้อมูลออกมามันก็จะมีประมาณanalyze descriptive statistic นะครับ frequency คือความถี่ดูค่าความถี่ ดูซิมีเพศกับ ภูมิลำเนา ดู chart chart ให้เป็นแบบ pie chart chart วงกลมโอเคเครื่องจะวิเคราะห์ให้นะครับอย่างเงี้ย นี่เป็นหญิงเท่าไหร่หญิงชาย5หญิง5เนี่ย เปอร์เซ็นต์เป็น 50% คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 50% นี่อยู่101 4คนคิดเป็น 40% อันนี้เขาทำของสถาบันนะ4จังหวัดร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นอย่างเงี้ย ก็อธิบายไปเป็นจะเป็น pie chart เป็นชาร์ตแสดงข้อมูล แล้วแต่เธอจะมาทำอะไรกับข้อมูลเนาะ ตอนนี้ก็คือ ต้องคีย์ข้อมูลก่อนนะ คีย์ข้อมูลใน variable view นะครับโอเคตอนนี้คีย์ข้อมูลก่อนฟ้าใส เอาข้อมูลในแบบสอบถามมาคีย์